ช่วยแชร์ ฝนตก ขนมปังอยู่เดียว แชร์ด้วย
ฝนตกไปเก็บหมวกกันเถอะ
แชร์ด้วยแชร์
อุ๊ยเดี๋ยว อ้าวยังไม่ได้ไลฟ์เหรอ
เขา
อ๋อขึ้นเพจใหม่เหรอ
เพจใหม่แชร์มาเพจเก่า สวัสดีครับ มากันแล้วพร้อมกันแล้วนะครับหลายๆท่านก็ถูกรางวัลในส่วนของรัฐบาลไทยไปเป็นที่เรียบร้อยในส่วนของเมื่อวานครับวันอาทิตย์ <laughs> เอาละ สวัสดีครับยินดีต้อนรับกันอย่างเป็นทางการครับอยู่กับอาจารย์โชคโดยเพจอาจารย์โชคนั่นเองครับสำหรับเมื่อวานใครที่เดินตามแนวทางของอาจารย์โชค นะครับในส่วนของรัฐบาลไทยเดี๋ยวเปิดให้ดูก่อนนะครับเห็นไหมครับ1881เข้าตรงๆเลยนะครับส่วนเด่นให้7มาแน่นอนนะครับเนาะไปออกเป็น272นั่นเอง นะครับไปออกเป็น272นั่นเองนะครับในส่วนของรัฐบาลไทยเมื่อวานนี้นะครับวันนี้มาอยู่ในส่วนของ ฮานอยครับประจำงวดวันที่3พฤษภาคมพุทธศักราช2564กันบ้าง นะครับใครที่เข้ามาดูแล้วอย่าลืมกดติดตามกดติดดาวแล้วก็แชร์ออกไปให้อาจารย์กันด้วยนะครับเดี๋ยวอาจารย์ให้ในส่วนของแนวทางฮานอยวันนี้นะครับแล้วก็ใครที่สนอกสนใจอยากจะเข้าร่วมกลุ่ม นะครับในกลุ่มก็รวยกันกระหน่ำเลยนะครับวันนี้เลขหุ้นไหลดีมากนะครับใครที่สนอกสนใจแนวทางก็สามารถคลิกที่ลิงก์แล้วทักทายหาอาจารย์ได้เลยนะครับในกลุ่มอาจารย์จะให้ทุกแนวทางเลยไม่ว่าจะเป็น รัฐบาลไทยออมสินธกส.นะครับรวมไปถึงลาวฮานอยหุ้นต่างๆ3รัฐและรวมไปถึงดาวโจนส์กันด้วยทีเดียวนะครับใครที่สนอกสนใจอยากจะเข้าไปดูในส่วนของแนวทางก็สามารถคลิกที่ลิงก์แล้วทักทายหาอาจารย์ได้เลยว่าขอเข้ากลุ่มนะครับการเข้ากลุ่มไม่เสียค่าใช้จ่ายแต่อย่างใดเลยนะครับไม่เสียค่าแรกเข้าไม่เสียรายเดือนไม่เสียรายปีนะครับจัดทำกลุ่มขึ้นมาเพื่อช่วยเหลือทุกท่านทุกคนจริงๆเพราะฉะนั้นแล้วนะครับใครที่สนอกสนใจอยากจะเข้าร่วมกลุ่มก็สามารถคลิกที่ลิงก์ได้เลยใครมาดูไม่ทันเดี๋ยวดูย้อนหลังกันนะครับใครมาดูไม่ทันเดี๋ยวไปดูย้อนหลังกันเอาเองเนาะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับขออนุญาตลงตัวเลขในตาราง9ช่องกันก่อนเลยละกันวันนี้มาอยู่ในส่วนของแนวทางฮานอยประจำงวดวันที่3พฤษภาคมพุทธศักราช 2564 ส่วนแนวทางลาวเดี๋ยววันพรุ่งนี้นะครับเนื่องจากว่า ทางเพื่อนบ้านเรานะครับทางลาวเนี่ยได้เลื่อนการออกรางวัลไปเป็นวันพรุ่งนี้นะครับส่วนแนวทางลาวเดี๋ยวจะให้ในส่วนของวันพรุ่งนี้ละกันใครที่เป็นแฟนคลับอาจารย์โชคในเรื่องของแนวทางลาวเดี๋ยวรับได้ในวันพรุ่งนี้นะครับเอาล่ะวันนี้มาอยู่กันกับแนวทางฮานอยกันก่อนครับหมายเลขแรกในตาราง9ช่องได้แก่หมายเลข6ครับ หมายเลขแรกเป็นหมายเลข6นะครับหมายเลขแรกหมายเลข6หมายเลข6ให้ระวังให้ดีหมายเลข6และหมายเลข9นะครับให้ระวังให้ดีนะครับเลข2ตัวนี้นะครับ6กับ9 9กับ6นะครับอีกหนึ่งหมายเลขที่ควรระวังที่อยากจะฝากบอกทุกท่านทุกคนนั่นคือหมายเลข8ครับ เลข8เลขกลมๆมีบนกับล่างรวมร่างจะกลายเป็นเลข0นั่นเองนะครับให้ระวัง2หมายเลขนี้ที่พูดถึงหมายเลข8เพราะว่าเลขต่อไปในตาราง9ช่องคือหมายเลข8ครับ มี6มี8ออกมา2ตัวเลขกันเป็นที่เรียบร้อยนะครับหมายเลขตัวต่อไปกันเลยละกันหมายเลขตัวต่อไปคือหมายเลข2ออกมาแล้ว3ตัว3หมายเลขนะครับในตาราง9ช่องนะครับถ้าเกิดสมมุติออกมาครบเสร็จสับเรียบร้อยวางเลขเด่นเลขฟันให้แล้วนะครับใครที่ติดตามอาจารย์มานานใครที่เป็นแฟนคลับใครที่ดูแนวทางออกใครที่จับคู่ประกบคู่เป็นนะครับสามารถประกบคู่ได้เลยนะครับใครที่ประกบไม่เป็นเดี๋ยวรออาจารย์สักครู่หลังจากวางเด่นวางฟันเสร็จอาจารย์ขออนุญาตประกบคู่ให้เพื่อเป็นแนวทางนะครับอาจารย์ขออนุญาตประกบคู่ให้เพื่อเป็นแนวทางนะครับเพราะฉะนั้น ใครที่ประกบคู่เป็นก็สามารถประกบคู่ได้เลยใครประกบคู่ไม่เป็นก็ดูแนวทางของอาจารย์ถ้าถูกอกถูกใจนะครับก็สามารถเดินตามอาจารย์ได้เลยถ้ายังไม่ถูกอกถูกใจก็นำเลขในตาราง9ช่องไปประกบกับเลขในตาราง9ช่องก็ได้หรือจะนำเลขในตาราง9ช่องประกบกับตัวเลขนอกตารางก็ดีนะครับเพราะฉะนั้น ใครที่ประกบคู่เป็นก็สามารถประกบคู่ได้เลยนะครับที่สำคัญนะครับอย่าทิ้งเลขในตาราง9ช่องเด็ดขาดนะครับเพราะว่าเลขในตาราง9ช่องอาจารย์ไม่เคยพลาดแม้แต่ครั้งเดียวนะครับถ้าลองติดตามลองไปดูรีวิวย้อนหลังลองไปดู ผลงานย้อนหลังของอาจารย์ได้เลยนะครับพิมพ์ในเพจ Facebook ได้เลยว่าอาจารย์โชคนะครับ เอาละมาดูกันต่อตัวต่อไปครับหมายเลขตัวต่อไปได้แก่หมายเลข9อุ่นใจขึ้นมานิดนึงครับในตารางวันนี้มีทั้ง6มีทั้ง9นะครับเพราะฉะนั้นอุ่นใจไว้นิดนึงเลยนะครับเนาะเพราะฉะนั้นหนักใจแค่หมายเลข8ครับ8กับ0 0กับ8นั่นเองนะครับเนาะหมายเลขตัวต่อไปครับหมายเลข7 หมายเลข7ครับเลขในตาราง9ช่องออกมาครบเสร็จสับสมบูรณ์แล้วนะครับเดี๋ยวหลังจากนี้ขออนุญาตวางตัวเด่นวางตัวฟันให้ ใครเข้ามาดูใครเข้ามาฟังเพลินๆอย่าลืมฟังจนเพลินดูจนเพลินก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้อาจารย์กันด้วยนะครับที่สำคัญอย่าลืมกดแชร์1แชร์เท่ากับ1กำลังใจดีๆที่มีให้แก่กันนั่นเองครับน้อง1แชร์เป็นกำลังใจให้กับอาจารย์อาจารย์จะได้มีกำลังจิตกำลังใจในการถอดตัวเลขทำตัวเลขเอามาฝากทุกท่านทุกคนหลายๆคนหลายๆท่านสงสัยเหลือเกินนะครับว่าอาจารย์เอาตัวเลขจากไหนมานะครับอาจารย์บอกตรงนี้กราบเรียนตรงนี้ให้พร้อมๆกันเลยแล้วกันนะครับตัวเลขที่อาจารย์นำมาอาจารย์นำมาจาก3สิ่ง3หลักการ นั่นคือหลักของประสบการณ์ครับอาจารย์อยู่กับประสบการณ์ตัวเลขมาหลายปีครับหลักที่2นั่นคือหลักของสถิติ อาจารย์ทำการจดบันทึกสถิติครับไม่ว่าจะเป็นแนวทางทุกแนวทางเลยผลรางวัลที่ออกในแต่ละงวดในแต่ละวันอาจารย์จะทำการจดบันทึกสถิติไว้ปีนี้วันนี้ ออกอะไรอะไรนะครับ หลักสุดท้ายหลักที่3นั่นคือหลักของความน่าจะเป็นครับหลักของความน่าจะเป็นแฝงอยู่ในหลักสูตรการเรียนวิชาคณิตศาสตร์ของ นักเรียนไทยเรานี่แหละนะครับ3สิ่ง3หลักการรวบรวมเป็นหนึ่งเดียวส่งมอบความสุขผ่านตัวเลขไปอย่างหน้าจอนั่นเองครับ เอาล่ะมาดูตัวเด่นกันบ้างครับตัวเด่นนะครับ หลายๆคนนำเด่นไปวิ่งไปรูดนะครับ หลายๆคนนำเด่นไปวิ่งไปรูดย่อมได้เลยนะครับนำเลขเด่นของอาจารย์ไปวิ่งไปรูดได้เลยนะครับ ฝากกันไว้ด้วยนะครับสำหรับใครที่สนอกสนใจอยากจะได้แนวทางนะครับไม่เสียค่าใช้จ่ายนะครับเข้ากลุ่มฟรีนะครับเพราะฉะนั้นก็สามารถคลิกที่ลิงก์แล้วทักทายหาอาจารย์ได้เลยนะครับในกลุ่มอาจารย์จะวางเลขเด็ดเลขดังเลขเน้นเลขอัดให้นะครับรวมไปถึงเม็ดเดี่ยว นะครับรวมไปถึงเม็ดเดี่ยวนะครับ อาจารย์จะให้ตัวอัดตัวเน้นอาจารย์จะเป็นสายไม่ได้สาย ให้ตัวเลขกว้างๆแล้วไปตัดตัวเลขเอาเองนะครับอาจารย์จะทำการตัดตัวเลขให้เลยนะครับเพราะฉะนั้นโอกาสก็จะมากหน่อยนะครับ อาจารย์คำนึงถึงในส่วนของ สายงบน้อยครับใครที่เป็นสายงบน้อยนะครับวันนี้โชคดียินดีมากเลยได้มาเจอกับอาจารย์นะครับเพราะฉะนั้นอาจารย์จะให้ความสำคัญกับสายงบน้อยครับใครที่ลงทุนนะครับน้อยแล้วได้ผลประกอบการเยอะนั่นย่อมได้กำไรใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นอาจารย์จะเน้นเป็นพิเศษกับสายงบน้อยนะครับอาจารย์จะมี ตัวงบน้อยไปให้ด้วยนะครับใน1ตารางใน1แนวทางใน1งวดเนี่ยนะครับ เอาล่ะมาดูตัวเด่นครับตัวเด่นของอาจารย์วางที่หมายเลข6ครับ ตัวเด่นของอาจารย์วางที่หมายเลข6ครับ ต่อไปเป็นตัวฟันนะครับ ต่อไปเป็นตัวฟันนะครับตัวฟันคือหมายเลข7และหมายเลข9ครับ ออกมาแล้วครับเลขในตาราง9ช่องเลขเด่นเลขฟันนะครับใครประกบคู่เป็นก็สามารถประกบคู่ได้เลยใครที่ประกบคู่ไม่เป็นนะครับอาจารย์ขออนุญาตประกบคู่ให้เพื่อเป็นแนวทางนะครับ ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมทักทายอาจารย์กันด้วยนะครับเนาะอย่าลืมกดแชร์ให้อาจารย์ด้วยนะครับ1กำลังใจเท่ากับ1แชร์เท่ากับ1กำลังใจครับ เป็นกำลังใจให้แก่กันและกันนะครับสำหรับเมื่อวานใครที่ตามอาจารย์ถูกรางวัลในส่วนของรัฐบาลไทยก็ยินดีด้วยนะครับเนาะในส่วนของรัฐบาลไทยเดี๋ยวนะครับ ตัวนี้นะครับรัฐบาลไทยนะครับให้เด่น7ไว้นะครับ7ขึ้นไปออกด้านบนครับ272ใครนำ7ไปวิ่งไปรูดถูกรางวัลแน่นอน 100% นะครับตัวฟันเป็น8มาออก ตัวล่างครับเป็น1881นะครับอาจารย์วางประกบคู่ไว้ให้เรียบร้อยตรงนี้เห็นไหมครับ นะครับในส่วนของรัฐบาลไทยนะครับวันนี้มาดูในส่วนของฮานอยครับใครประกบคู่เป็นก็ประกบคู่ได้เลยใครประกบคู่ไม่เป็นอาจารย์ขออนุญาตประกบคู่ให้เพื่อเป็นแนวทางนะครับถูกอกถูกใจก็เดินตามอาจารย์ได้เลยถ้ายังไม่ถูกอกถูกใจนะครับนำตัวเลขในตาราง9ช่องไปประกบกับตัวเลขในตาราง9ช่องก็ได้หรือจะนำตัวเลขในตาราง9ช่องไปประกบกับตัวเลขนอกตารางก็ได้นะครับ เอาละครับมาดูในส่วนของการประกบคู่ตัวแรกครับขออนุญาตดึงเลขนอกตารางครับประกบกับเลขฟันแล้วกันครับ ตัวเลขแรกครับหมายเลข1771ครับ1771ครับ1771ครับหมายเลขตัวต่อไปตัวประกบคู่หมายเลขตัวต่อไปครับนำเลขในตาราง มาประกบกับตัวเลขในตารางกันบ้างครับหมายเลขตัวต่อไปนะครับหมายเลข2ครับประกบกับตัวฟันเหมือนเดิมครับหมายเลข2ประกบกับ7ครับ2772ครับ2772ครับ2772ครับมาดูตัวต่อไปหมายเลขตัวต่อไปครับไปไวนิดนึงนะครับเพราะว่าอาจารย์จะต้องรีบไปสรุปตัวเลขลงในไลน์กลุ่มนะครับเพราะฉะนั้นใครสนอกสนใจไปรอรับเลขในไลน์กลุ่มก็ได้คลิกที่ลิงก์ที่อาจารย์ปักหมุดไว้ให้แล้วทักทายหาอาจารย์ครับเดี๋ยวอาจารย์จะพาเข้ากลุ่มให้นะครับเนาะเอาละหมายเลขตัวต่อไปครับนำเลขนอกตารางครับนำเลขนอกตารางประกบกับตัวเลขในตารางครับวันนี้ตัวเลขมีค่าสูงนะครับตัวเลขมีค่าสูงนะครับดันไปสูงๆเลยนะครับหมายเลขตัวต่อไปคือหมายเลข5ครับตัวเลขนอกตารางครับประกบกับหมายเลข8ตัวเลขในตารางครับ5885 5885นะครับ5885ซื้อเลขอย่าลืมกลับนะครับ5885นะครับเนาะเลข8เลขกลมๆมีบนกับล่างรวมร่างจะกลายเป็น0เพราะฉะนั้นเลขตัวนี้นะครับ5885ให้ติดกันเหนียว5005ไว้สักบาท2บาทกันเหนียวไว้นิดหนึ่งนะครับเนาะเอาละหมายเลขตัวต่อไปครับนำเลขเด่นประกบกับเลขฟันกันบ้าง ขอประทานอภัย นำเลขเด่นประกบกับเลขฟันกันบ้างครับได้แก่หมายเลข6ครับประกบกับหมายเลข7ครับ6776ครับ6776ครับ6776ครับ หมายเลขตัวต่อไปครับนำเลขฟันประกบกับเลขในตารางครับนำเลขฟันประกบกับเลขในตารางครับหมายเลข7887 7887ครับต่อกันด้วยเลยนะครับนำเลขในตารางประกบกับตัวเด่นครับ8668 8668นะครับ8668นะครับ8668เพราะฉะนั้นติด8998กันเหนียวไว้นิดหนึ่งด้วยนะครับหมายเลขตัวต่อไปครับเอาเด่นประกบฟันกันบ้างครับเอาเด่นมาประกบฟันเอาฟันไปประกบเด่นครับหมายเลข9669 9669ครับ9669ใครมีเลขในใจอะไรบ้างไหมครับไหนลองพิมพ์มาบอกลองพิมพ์มาให้ดูหน่อยได้ไหมครับเลขในใจในส่วนของฮานอย เลขอะไรบ้างครับมีไหมครับมาเลยครับเดี๋ยวอาจารย์จะได้ใส่ในจุดตรงนี้ให้ครับตรงตัวว่างตรงนี้ครับ มาเลยครับพิมพ์มาเลยครับขอเลขเด็ดจากทางบ้าน1ตัวเลขครับมีไหมครับ นำเลขในตารางประกบกับเลขในตารางก็ได้ครับหรือจะนำเลขในตารางประกบกับเลขนอกตารางก็ดีครับ มีไหมเอ่ย มีไหมครับถ้าไม่มีเดี๋ยวอาจารย์จะประกบไว้เลยนะครับ <laughs> เดี๋ยวอาจารย์จะได้ประกบไว้เลยนะครับ ตัวเลขตัวสุดท้ายในการประกบคู่ครับเอาตัวเลขด้านบนดึงลงมาเลยแล้วกันนะครับหมายเลข9ประกบกับหมายเลข7ครับ9779ครับ9779เรียบร้อยเสร็จสมบูรณ์แบบครับสำหรับตัวเลขในตาราง9ช่องรวมไปถึงตัวเด่นตัวฟันและตัวประกบคู่ในแนวทางของฮานอยประจำงวดวันที่3พฤษภาคมพุทธศักราช2564ใครถูกอกถูกใจในการประกบคู่ก็สามารถเดินตามอาจารย์ได้เลยนะครับใครยังไม่ถูกอกถูกใจนำตัวเลข ในตาราง9ช่องไปประกบกับตัวเลขในตาราง9ช่องหรือจะนำตัวเลขในตาราง9ช่องไปประกบกับตัวเลขนอกตารางก็ดีนะครับเนาะก็สามารถทำได้เลยประกบได้เลยนะครับเอาล่ะวันนี้เสร็จสับสมบูรณ์แบบเรียบร้อยครับออกมาได้สวยงามเวลาได้พอดิบพอดีเลยนะครับเนาะเวลาล่วงล้ำเกินมานิดนึงไม่เป็นไรนะครับเอาล่ะวันนี้หมดเวลาลงแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับขอให้ทุกท่านดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยครับช่วงนี้นะครับ อากาศก็เปลี่ยนแปลงบ่อยๆรวมไปถึงมีเชื้อไวรัสโควิด -19 กันด้วยนะครับก็ดูแลรักษาสุขภาพกันให้ดีนะครับไปไหนมาไหนใส่แมสตลอดเวลาล้างมือบ่อยๆรักษาระยะห่าง อย่าไปอยู่ในที่ชุมชนแออัดละกันนะครับเดี๋ยวสักวันเราจะผ่านกับวิกฤตอันเลวร้ายแบบนี้ไปพร้อมๆกันนั่นเองนะครับเอาล่ะวันนี้หมดเวลาลงแต่เพียงเท่านี้ละกันครับขอให้ทุกท่านสุขภาพร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงไม่เจ็บไม่จนนะครับคิดสิ่งใดก็สมดั่งปรารถนาคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองครับหลับให้ได้เงินหมื่นตื่นให้ได้เงินแสน หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองละกันนะครับ คิดอยากถูกรางวัลก็ขอให้ถูกรางวัลนะครับร่ำรวยเงินทองทุกท่านทุกคนละกันวันนี้ล่ำลาไปกันก่อนแล้วสวัสดีครับรวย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 ทุกท่านทุกคนครับไปก่อนแล้วสวัสดีครับ